นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะมัตถะรัตนัตยัสสะตะโตปะลัง พุทธรูปังอานิสังสังปกาสิตันตี วาระนี้จะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนา อานิสงส์สร้างพระพุทธรูปแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ชักชวนกันมาก่อสร้างเพื่อกองการกุศล ให้มีทานและรักษาศีล กระทำให้อันมีเป็นอามิสบูชา และปฏิบัติบูชาแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งสามรัตนะสำเร็จแล้ว ปรารถนาจะฟังธรรมเทศนาอานิสงส์สร้างพระพุทธรูป ซึ่งเป็นรูปเปรียบแห่งพระบรมครูสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการฉลองรูปพระปฏิมากร ที่ได้สละทรัพย์ออกมาก่อสร้างไว้สำหรับบูชากราบไหว้ จะได้เป็นเครื่อง สะดุดใจแก่ผู้สัญจรไปมา แล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใส ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย จะได้มีความสลดสังเวชเกิดขึ้น ณภายในจิต แล้วได้ประพฤติปฏิบัติตาม บรมพุทโธวาท ตัดพานสังวาสทางเส ชนพานให้ขาดจากสันดาน กลับเป็นผู้ตั้งตนไว้โดยชอบคือละมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเสีย จะได้กลับมาตั้งตัวใหม่ไว้ในสัมมาทิฏฐิ มีความเห็น ถูกต้องตามของธรรม ประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตน มีการให้ทานรักษาศีล ฟังธรรม และเจริญเมตตาภาวนา ประพฤติสมควรแก่ ภาวะของตน เป็นฆราวาสครอบครองเหย้าเยือนก็ตั้งตนไว้ในศีลธรรม อันเป็นขิ หิวินัย และให้ทานตามสมควรแก่โภคทรัพย์ของตน ถ้ามีความรู้สึกซาบซึ้งในใจ เลื่อมใสจนละฆราวาสวิสัยสู่ เข้าสู่เนกขัมมะบรรพชา อุปสมบท ก็ตั้งตนไว้ชอบในศีลจานุวัตรชอบบรรพชิต คือยึดเอาปาติโมกขสังวรศีลเป็นเครื่องดำเนิน จะได้เป็นผู้ช่วยส่งเสริมค้ำชูพระพุทธศาสนา ให้ยืนยาวออกไปตราบเท่า 5,000 วัสสา การสร้างพุทธรูปมีประโยชน์หลายสถาน สามารถอำนวยวิบากให้แก่ผู้สถาปนา และผู้ได้ทัศนาในปัจจุบัน ภพ นี้และภพหน้า ดังพระเถระรูปหนึ่งบำเพ็ญกรรมฐาน อยู่ณประเทศลาวป่า การวันหนึ่งได้ทัศนาเห็นพระพุทธปฏิมากร เกิดความสลดสังเวชระลึกถึงพระคุณพระพุทธคุณ บำเพ็ญเพียรประพฤติ สมณธรรมได้บรรลุพระอรหันตผล พ้นจากสังสารทุกข์ในวันนั้นเอง เพราะฉะนั้นสมเด็จพระบรมครูจึงตรัสว่าการเห็นพระพุทธรูปเป็นทัศนา นุตตริยะอันประเสริฐ เพราะทำให้ผู้ได้ทัศนาตื่นจากบาปอกุศล ไม่หลงงมงายเราเทพเทวดามนุษย์ ระลึกถึงพระคุณว่า อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นอาทิ ก็ต้องได้เห็นพุทธเจ้าหรือรูปพระพุทธปฏิมากร โดยทางใดทางหนึ่งเสียก่อน ตัสมาเพราะฉะนั้นท่านจึงพรรณนาอานิสงส์สร้างพุทธรูปไว้นานาประการ ดังต่อไปนี้ บุคคลใดได้สละทรัพย์สร้างพระพุทธรูปปฏิมากร เบื้องหน้าแต่ตายไปแล้วจะเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มาก ผู้ใดได้สร้างพุทธรูปด้วยดีบุก ครั้นสิ้นชีพไปแล้วเป็นเทวดา มีฤทธานุภาพ ผู้ใดได้สร้างพระพุทธรูปด้วยเงินผู้นั้นจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชในปรภพเบื้องหน้า ผู้ใดได้สร้างพุทธด้วยทองเหลือง หรือทองสำริดผู้นั้นจะได้เป็นพระบรม กษัตริย์ราช ผู้ใดได้สร้างพุทธรูปด้วยศิลาหรือดอกไม้ปนเจือกันขึ้นเป็นองค์จะได้เป็นท้าวสักกะเทวราช เป็นใหญ่กว่าทวยเทพในชั้นดาวดึงส์ ผู้ใดได้สร้างพุทธรูปด้วยแก่นจันทร์ผู้นั้นจะได้เป็นใหญ่ในประเทศ ราชประกอบด้วยจตุรงคเสนา ผู้ใดได้สร้างพุทธรูป ฉายาใส่แผ่นผ้า หรือโลหะต่างๆผู้นั้นจะได้เป็นพระมหาพรหม ผู้ใดสร้างพุทธรูปด้วยทองคำธรรมชาติผู้นั้นจะปรารถนาเป็นพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิสาวกภูมิอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะสำเร็จความปรารถนาในปรภพเบื้องหน้าโดยแท้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ขวนขวายสร้างพระพุทธปฏิมาด้วยนานาวัตถุ ดังพรรณนามาแล้วนั้น เพื่ออุทิศบูชาพระรัตนตรัย จะได้เป็นที่สักการะกราบไหว้แก่เทวดาและมนุษย์นิกร ย่อมเป็นบุญอันล้ำเลิศประเสริฐนักหนา ดังพุทธภาษิตว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐาโหนติปาณินัง บุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรภพเบื้องหน้า แม้ในอัตภาพนี้เมื่อระลึกถึงกุศลขึ้นมาคราวใด ก็มีใจปิติปราโมทย์ ครั้นทำลายขันธ์ละโลกนี้ไป ย่อมมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่อยู่บันเทิง รับประทานวิสัชนามาพอสมควร เป็นธรรมานุสติญานิสงส์ก็จบลงเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้